เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่หมู่บ้านของแฟน อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด หมู่บ้านของแก เวลาฝนตกหรือฤดูน้ำหลาก จะเป็นเหมือนเกาะ บริเวณรอบข้างนี่จะเต็มไปด้วยน้ำ เดินทางไปไสก็ต้องใช้เรือ ก่อนน้ำจะขึ้น บ้านทุกหลังก็เตรียมเรือมาผูกไว้ตรงฝาย เหตุมันเกิดคือว่า มีคนหมู่บ้านอื่น เพิ่นพากันมาหาปลา เพิ่นว่าปลาหม้องนี้มันหลาย เพิ่นมากันประมาณหกคน มีพ่อมีลูก ก็มีคนข้างบ้านเพิ่นชวนกันมา มาประมาณ 6 โมง ได้แหมากันเนาะ พอมาถึงฝายเพิ่นก็ได้เรือของชาวบ้านแหละ เพราะว่ายืมเขาไว้เนาะ ก็สิรู้จักกันนี่ล่ะ ยืมเขาไว้สองลำ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ไปทอดแหตามปกติ พอ 2 ทุ่มเพิ่นก็พากันพายเรือเพื่อสิข้ามฝั่งไปหารถ เพิ่นก็พากันนั่งเรือสามคนต่อเรือลำหนึ่ง เรือลำแรกก็ข้ามฝั่งได้ปกติบ่ได้เกิดอิหยัง พอเรือของพ่อลูกนั่นพายไปได้ถึงครึ่งทาง ซึ่งช่วงครึ่งทางนั้นมันเป็นช่วงหนองน้ำพอดี อยู่ดีๆ เรือก็จมลงไปเลย ผู้ทางเป็นลูกกับผู้ทางหมู่ที่มานำนั่น ก็ว่ายน้ำเอาตัวรอดแล้วเนาะ ว่ายขึ้นไปก็ พอขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว เอ้า เหลียวหาพ่อเจ้าของบ่เห็นบัดทีนี้ ก็ตกใจแล้วเนาะ คงบ่เห็นพ่อเจ้าของว่ายขึ้นมาจักเทื่อ ก็ตั้งสติได้ ก็มีลุงคนหนึ่งที่มานำกันนั่นแหละ แกก็รีบวิ่งไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งอยู่บ่ไกลกันปานใดเนาะ กับฝายกั้นน้ำ ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เลยป่าวประกาศให้ชาวบ้านนั่นมาซ่อยกันหา ชาวบ้านเพิ่นก็มา ก็เลยถามว่ามันเกิดจุดใดจุดใดจั่งซี้นะ ผู้ทางลูกชายนั่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า นี่ล่ะ นี่ล่ะ หม่องกลางนี่แหละ ซั้น โอ้ย ชาวบ้านก็เลยฮู้ว่ากลางหั้นน่ะเป็นหนองพอดี หนองน้ำนั่น ก็เลยพากันไปงมกัน ลงไปสองสามคน ได้บ่ถึง 20 นาทีดอก เพิ่นก็โผล่ขึ้นมาบอกว่าเจอแล้ว เจอแล้ว แต่ว่าแหพันอยู่ว่าซั้น บัดทีนี้ถ่าเหิงหนึ่ง สองสามคนนั่นเพิ่นก็พากันเอาร่างของลุงคนที่เสียชีวิตนั่นเอาขึ้นมาจนได้ ปรากฏว่ารองเท้าก็ยังคาตีนลาวอยู่ แต่ว่าแหนั่นมันผันไปพันคอลาว พันอย่างแน่น แต่เขาก็คิดกันว่าลาวน่าจะพยายามแกะแหออก แต่ว่ายิ่งแกะมันก็ยิ่งฮัด เทิงบวกกับความแฮงของน้ำ โอ้ย ลูกแกก็เสียใจแล้ว สร้างความสลดหดหู่ใจแก่ชาวบ้านเนาะ ก็เลยถามนี่แหละว่าเกิดอิหยังขึ้นล่ะบักหล้า ผู้ทางลูกนั่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า มื้อลาวสิมาตายเนี่ย จะแม่นลาวอยากมาแฮง ลาวอยากมาหาปลา ก็ไปชวนหมู่มานำสี่คน รวมกันเป็นหกคน ก็มาหาปลากันปกติ ก็บ่ได้ว่าสิมีเหตุการณ์หรือสิมีลางอิหยังบอกว่าพ่อสิตายไปเนาะ แต่ตอนที่พายเรือมาฮอดกลางทางจุดที่จมนั่น แนมไปทางฝั่งรถเจ้าของนั่น เห็นคือจั่งคนตาแดง ยืนอยู่ข้างหลังของคนที่มานำกันอีกสามคน ผู้ทางลูกชายนั่นก็เลยว่าตกใจซั้นแหล้ว แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นเขาเห็นนำบ่ หรือสิเห็นแต่เจ้าของ บัดทีนี้พอหลังจากนั้นก็เรือก็ล่มลงไปเลยว่าซั้น โอ้ย เป็นตาเหลือโตนหลาย ผ่านไปแล้วเหตุการณ์นี้เนาะ บ่ฮู้ว่าปีหรือ 2 ปีต่อมาก็เกิดเหตุการณ์จั่งซี้อีก แต่ว่าเป็นเด็กน้อยนักศึกษา เพิ่นไปกันห้าคน เพิ่นไปกินลมชมวิวกันนั่นล่ะ จุดนั้นมันก็งามเนาะ เวลาน้ำหลากมาเนาะ นั่งอยู่บนถนนฝั่งหมู่บ้านนี่มันก็แนมไปนี่ก็เห็นแต่น้ำ เพิ่นก็พากันกินเหล้า ก็สิพอกึมๆ นี่ล่ะติ สามคนที่เป็นผู้ชายนั่น เพิ่นก็ว่ายน้ำแข่งกัน ผันไปว่ายทางที่มันเป็นหนอง ซึ่งชาวบ้านเขาก็เตือนกันล่ะล่ะว่า อย่าลงเล่นน้ำเด้อ มันเป็นน้ำวน เขาก็เตือนกันแบบนี้แล้วเนาะ แต่ก็คือว่าแหละ วัยรุ่นมันบ่เชื่อดอก ว่ายกันไปข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมา เมื่อยหั้นแหล้ว ก็เลยสิว่ายข้ามฝั่งมาหาหมู่เจ้าของที่อยู่ตรงฝั่งถนน ขึ้นมาได้สองคน แต่อีกผู้หนึ่งนั่นว่ายมาฮอดกลางนั่น อยู่ซื่อๆ ก็จมลงไป หมู่ก็นึกว่าหยอก นึกว่าเล่น บัดทีนี้คนที่จมลงไปนั่นสะบั้นขึ้นมาทีหนึ่ง ก่อนจะหายลงไปเลย จั่งฮู้ว่า เอ้า หมู่บ่ได้แกล้งตั๋วนี้ โอ้ย พากันโวยวาย พากันไห้ตายไห้วาย แม่ญิงก็ได้ ผู้ชายอีกคนหนึ่งพอตั้งสติได้ก็แล่นไปบอกชาวบ้านที่บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆ นั่นน่ะ ทีนี้ก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านก็พากันมางมหา เห็นว่าครึ่งชั่วโมง จั่งไปเจอจุดเก่า จุดที่ลุงคนนั้นได้ตายไปหว่าง 2 ปีที่แล้ว ชาวบ้านเขาก็เว้ากันว่า ฝายตรงนี้ถึงฤดูน้ำหลากนี่มันสิเป็นแบบนี้ตลอด บ่ปีก็ 2 ปี บ่ 2 ปีก็ 3 ปี แต่สิมีคนมาตายอยู่เรื่อยๆ แต่เป็นคนทางอื่น เห็นเว้ากันว่าก่อนสิเกิดเหตุขึ้นเนี่ย มันสิมีคนฝันว่าเขาสิมาเอาไปคนหนึ่ง เอาไปเฝ้าว่าซั้น เพราะว่าคนที่เฝ้าอยู่ก่อนนั้นได้เวลาไปเกิดหรือไปตามทางของเขา ต้องมีคนเฝ้าอยู่แบบนี้ตลอด แต่สิบ่แม่นคนในหมู่บ้าน ถึงจะบ่แม่นคนในหมู่บ้าน แต่ชาวบ้านเขาก็บ่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น ส่วนใหญ่เขาก็ให้คนเฒ่าคนแก่พากันเอาของไปไหว้ เอาเหล้า เอาผลหมากรากไม้ไปไหว้ แต่บ่ฮู้ว่ามันซ่อยหยังได้บ่ เพราะว่า ล่าสุดก็มีคนมาตายจุดนั้นอีก แต่ว่ารอบนี้เห็นเขาเว้าว่าถูกฆ่ามาแล้วเอามาถิ่มตรงนี้ มีคนไปเห็น เพราะว่าคนที่ไปเห็นนั่นคือเขาจะไปหาปลา เขาเห็นคือจั่งมีอิหยังลอยอ่องลองอ่องลองมาติดตรงฝายกั้นน้ำ พอไปเบิ่งใกล้ๆ กลายเป็นว่าคนลอยขึ้นมา แต่ว่าหน้านั้นคว่ำลงไปในน้ำ ก็เลยพากันไปบอกผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ซ่อยเอาศพนั้นขึ้นมา บ่ฮู้เหตุการณ์เป็นจั่งใดต่อ เพราะว่าพอตำรวจมาแล้ว เขาก็เอาร่างของคนตายนั่นขึ้นรถมูลนิธิไป เพื่อสิตามหาญาติกันต่อไป เพราะว่าเป็นคนทางอื่น ฮู้แต่ว่าคนที่ตายล่าสุดนี่บ่ได้มาจมน้ำจุดนี้ แค่ถูกเขาเอามาถิ่มตรงจุดนี้ มีคนเว้ากันปากต่อปากว่า คนที่มาหาปลามักจะเห็นคนนั่งไห้อยู่กอไผ่ ซึ่งตรงกันข้ามกับหนองน้ำที่มีคนตายหลายๆ แต่ความเป็นจริงก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง แต่ชาวบ้านก็เข้าใจว่าเป็นวิญญาณของคนตาย บางคนก็เชื่อ บางคนก็บ่เชื่อ มันนานาจิตตังเนาะ แต่สำหรับตัวผู้เล่าเอง ซึ่งเคยมีประสบการณ์อิหยังแบบนี้ เชื่อว่าเป็นวิญญาณของคนที่เพิ่นมาเสียชีวิตตรงจุดนั้น แต่เพิ่นบ่ทันได้เวลาไปเกิด เลยวนเวียนให้คนเห็นอยู่แบบนั้น จนกว่าจะมีคนมาแทน